สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Maindom Anime โดยวันนี้เราก็จะมารีวิวการ์ด Union Arena Trading Card Game ครับผม ซึ่งการ์ดตัวนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทางบันไดครับผมนี่เป็นการ์ดค่ายอนิเมะนะครับจากทางบันได ตัวนี้เป็นคอลเลกชันของอนิเมะ My Hero Academia นี่รูปร่างหน้าตาครับจากตัวปกนี้ก็เป็นรูปของมิโดริยะอิซุกุนะครับหรือว่าเดกุสำหรับความพิเศษนะครับผมของการ์ด Union Arena นะครับผมก็มีออกมาหลายคอลเลกชันนะครับจากอนิเมะหลายเรื่องครับนอกจาก My Hero นะครับก็มีจูจูสุไคเซ็นคิเมสโนะยายบะนะครับผมซึ่งคอลเลกชันUnion Arena ของ My Hero Academia นะครับก็เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดครับเมื่อวันที่ 30 มิถุนาครับที่ผ่านมา เพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับงั้นเราก็มาแกะดูกันครับผมว่าการ์ดข้างในครับที่ทางบันไดครับผมส่งมาให้เนี่ย ของทาง My Hero Academia นะครับมันมีรูปร่างหน้าตาและความสวยงามประมาณไหนนะครับ ไปเริ่มกันเลย สำหรับการ์ดนะครับ Union Arena นะครับที่ผมไปศึกษามานะครับอันนี้จะเป็นการ์ดสำหรับเล่นเอาไว้ต่อสู้นะครับซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 1 ข้อและก็ข้อห้ามของมันเนี่ยจะมีอยู่ 1 ข้อเช่นกันครับสำหรับข้อห้ามนะครับผมก็คือเวลาที่เราเอาการ์ดเนี่ย มาต่อสู้กันเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเวลาที่เรามีการ์ดเราทำการ์ด1 deck นะครับผมเราห้ามที่จะเอาการ์ดจากอนิเมะเรื่องอื่นมาผสมอยู่ในการ์ด deck ของเรานะครับผมส่วนความพิเศษนะครับของ การ์ด Union Arena เนี่ยที่ น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือการ์ดตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยเขาสามารถเอาอนิเมะเรื่องอื่นมาสู้กับเราได้เช่นคู่ต่อสู้ของเราเป็นจูจูสุไคเซ็นคิเมสโนะยายบะก็เอามาปะทะสู้กันได้เรียกว่า ใครชอบด้อมไหนก็เอามาสู้กับด้อมนั้นฉันเกลียดด้อมนี้ฉันชอบด้อมนี้ก็มาสู้กันดูว่าด้อมไหนจะชนะนะครับคือภาพปกนะครับให้ดูกันชัดๆหลังจากแกะกล่อง นี่ My Hero Academia บันไดนี่อิซุกุ Smash นี่ ส่วนกล่องนะครับด้านในก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีบอกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าในการ์ดจะมี การ์ดอะไรบ้างนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งผมก็แปลไม่ออก อันนี้ครับก่อนเราจะไปรีวิวการ์ดนะครับนี่ ในซองให้ในกล่องนี้ก็จะมี field นี่เขาเรียกว่า arena สนามประลองนะครับ สนามประลองนี่ สนามประลอง อันนี้เป็นสนามประลองสำหรับ 1 คนนะ ถ้าหากว่าเราจะเอาไปต่อสู้กับเพื่อนนะครับผม เราก็จะต้องซื้ออีก 1 อันครับผม แล้วก็เอา field เอา arena สนามเนี่ยครับมาต่อกัน นะครับเอาต่อชนกันนะครับ เราก็มารีวิวการ์ดข้างในกันบ้างนะ ว่าจะมีการ์ดอะไรบ้างโหปึกใหญ่เหมือนกันนะครับ ใส่มาแบบสวยงามนะครับดึงปุ๊บ โอ้โห ตอนนี้เราก็ไปดูกันก่อนว่าการ์ด Action Point ที่เขาถามมามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่คือโฉมหน้าของการ์ด Action Point Union Arena My Hero Academia นะครับ รูปก็จะเป็นเดกุนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆห้อง AP1 นะครับ ก็ออกแบบมาสีสันสวยน่าสะสมนะครับสำหรับที่ใครศึกษาการเล่นแล้วเนี่ยเอาไปสู้กันได้นะครับ หรือว่าจะเก็บเป็นสะสมไว้สวยๆ งามๆ ก็ได้ก็ดีไปอีกแบบนะครับ เอาแบบ ลายไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เอาละครับมาถึงอาหารการรีวิวการ์ดหลักๆครับที่อยู่ใน deck นี้แล้วนะครับว่ามีการ์ดอะไรกันบ้าง มีตัวการ์ตูนอะไรกันบ้างนะครับ มาที่ตัวแรกนะครับก็เป็น อาจารย์ไอซาวะนะครับผมหรือ Eraserhead นะครับ อาจารย์นี่ก็จะมีอัตลักษณ์นะครับ ที่สำหรับเวลามองใครแล้วลบอัตลักษณ์ของคนอื่นทำให้คนอื่นใช้พลังไม่ได้นะครับนี่หน้าตาก็จะง่วงง่วงนอนแบบนี้ครับ อาจารย์เงี้ยก็จะง่วงนอนตลอดเวลา อันนี้ส่วนเป็นด้านหลังนะครับ ด้านบนก็เขียนว่า action 1 ก็น่าจะประมาณว่าถ้าจะส่งอาจารย์ลงสนามเนี่ย ต่อสู้เนี่ยก็ต้องใช้ action point 1 ใบนะครับผม ส่วนด้านล่างก็จะบอกค่าพลัง 2,500 นี่ 2,500 BP นะครับ ส่วน ตรงนี้รายละเอียดก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็ลองไปแปลกันดูนะครับว่าใช้งานกันยังไงนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับการ์ด Union Arena นะครับก็จะมีการ์ดทั้งหมด 3 ประเภทหลักๆครับก็คือการ์ด character การ์ด field แล้วก็การ์ดอีเวนต์นะครับผมก็ลองไปดูกันว่าลักษณะของการ์ดแต่ละอย่างเป็นยังไงนะครับผม การ์ดใบต่อไปนะครับก็คือซูยุจังครับหรือฟอปปี้นะครับอันนี้ซูยุจังฟอปปี้ก็จะมีอัตลักษณ์นะครับที่เป็นกบครับผม เธอสามารถทำทุกอย่างให้เหมือนกบได้หมดเลยนะครับ อันนี้ได้มา 4 ใบครับ ค่าพลังของเธอก็อยู่ประมาณ 2,000 ครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเรามาสู้กันเนี่ยอาจารย์ก็ชนะแน่นอนนะครับผม แต่เราก็อาจจะยังไม่รู้รายละเอียดปลีกลึกนะครับของคำอธิบายภาษาญี่ปุ่นตรงนี้นะครับต่อไปเป็นนางเอกของเรื่องครับผมนี่ character ก็คือโอชาโกะนี่โอชาโกะ อุราระกะโอชาโกะนะครับ โอชาโกะนี่มีพลัง BP 1,500 นะครับผม โอชโกะก็จะมีอัตลักษณ์ในการเวลาเธอไปสัมผัสวัตถุไหนเนี่ยก็จะทำให้วัตถุนั้นอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักได้นะครับผม แตะครั้งแรกไร้น้ำหนักแตะครั้งที่2ก็ ทำให้น้ำหนักกลับมาอยู่ในสภาพเดิม มาที่ใบต่อไปนะครับใบต่อไปนี่เป็นตัวหลักของเรื่องในช่วงแบบซีซั่นแรกๆนะครับก็คือออนใหม่ครับแต่เป็นออนใหม่ล่างอ่อนแอนะครับผมนี่อ่อนแอนะครับ ค่าพลังก็มีอยู่แค่1,000 เดียวนะครับมาที่ตัวต่อไปนะครับอันก็คือโชโตะนี่ โชโตะได้มาทั้งหมด2ใบนะครับค่าพลังของโชโตะนี่ถือว่า สูงทีเดียวครับ 3,500 BP นะครับผมโชโตะก็จะมีอัตลักษณ์เขาเรียกว่าร้อนเย็นนะครับซีกหนึ่งก็ได้มาจากแม่นะครับสามารถสร้างน้ำแข็งได้ส่วนซีกหนึ่งก็มาจากพ่อนะครับสามารถสร้างไฟได้นะครับ มาที่การ์ดใบต่อไปนะครับ อาจจะยังเป็นการ์ดประเภทแบบธรรมดาอยู่นะครับอันนี้ก็คือการ์ดของมิโดริยะอิซุกุนะครับพระเอกของเราเองค่าพลังก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 BP นะครับก็จากที่เทียบมาตรงนี้ก็ถือว่าไม่มากไม่สูงนะครับผมมาที่การ์ดใบต่อไปนะครับก็คือยาโอรุสุโมโมนะครับยาโอรุสุโมโมนะครับก็เป็นเด็กนักเรียนสาวเซ็กซี่นะครับผม ของทางโรงเรียน UA ปี1นะครับผมโมโมก็จะมีอัตลักษณ์ในการนำไขมันของเธอนะครับผมไปสร้างเป็น สิ่งประดิษฐ์อะไรก็ได้ที่เธอสามารถที่จะจินตนาการออกมาได้โดยค่าพลังของเธอนี่ก็อยู่ประมาณ 2,000 ครับผม 2,000 BP นี่สำหรับการ์ดประเภทต่อไปนะครับที่ผมจะรีวิวครับเดาว่าน่าจะเป็นการ์ดประเภท อีเวนต์นะครับผมอีเวนต์ การ์ดอีเวนต์นี่ รูปก็จะเป็นออนใหม่ครับเป็นออนใหม่ล่างแบบว่าแข็งแรงนะเอาพัสอัลต้าครับผม นี่ นะก็สวยสดงดงามนะครับผม ใบต่อไปนะครับ พัสอัลต้านี่ก็เดาเหมือนกันครับผมว่าน่าจะเป็นการ์ดอีเวนต์เช่นกันนี่ มาที่ตัวต่อไปนะครับอ๋อมาที่ตัวต่อไปมีการแทรกมาครับเป็นการ์ดของหัวหน้าห้องนะครับ UA ห้องหนึ่งนะครับอีดะเทนยะ นี่อีดะเทนยะนะครับ เขาก็มีอัตลักษณ์ออกประมาณว่าสามารถที่จะเพิ่ม booster กับเท้าครับวิ่งเร็วได้กระแทกกระทันได้นี่ครับผม การ์ดอันต่อไปนะครับเป็นการ์ดออนไมค์ครับได้มาทั้งหมด2ใบ นี่ก่อนใหม่ ค่าพลังถือว่าสูงนะถ้าเทียบกับที่ผ่านๆมาเนี่ยผ่านมาสูงสุดนี่เป็น การ์ดของทางอาจารย์นะครับไอสวะ นี่แค่ 2,500 แต่ออนไมอันนี้ขึ้นไปถึง 4,000 บวก BP นะครับค่าบวกนี้แสดงว่าถ้าให้เดานะเวลาเอาไป สามารถเอาไปรวมกับการ์ดอื่นๆแล้วเพิ่มพลังได้อีก การ์ดใบต่อไปนะครับที่จะรีวิวก็คือการ์ดของตัวละครที่ชื่อว่าคิริชิมะนะครับนี่คิริชิมะมีพลังทั้งหมด 2,000 อัตลักษณ์ของคิริชิมะก็คือสามารถทำให้ตัวเองแข็งได้แข็งแล้วก็แบบ ร่างกายแข็งมาถึงการ์ดใบต่อไปนะครับก็เป็นรูปภาพนะครับผมของจิโร่เคียวกะนะครับผมจิโร่เคียวกะก็มีอัตลักษณ์อธิบายง่ายๆนะครับก็คือหูเธอเนี่ยสามารถเป็น ear jack นะครับผมแล้วก็เอาไปสำหรับการรับฟังสอดแนมนะครับได้มาถึงการ์ดใบต่อไปนะครับการ์ดใบต่อไปเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความแตกต่างจากใบที่ผ่านๆมานะผมใบแรกที่ผมจะให้ดูนะครับก็คือบาคุโกครับนี่มาครบสูตรเลยนะครับนี่บาคุโก และความพิเศษของบาคุโกอีกใบหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกันแต่อันนี้ดูเป็นเลเซอร์นะครับผมว่ามันดูเป็นแรๆนะครับผมนี่ก็คือนี่เป็นใบหน้าตาเหมือนกันนะแต่ใบนี้มันจะวิบวับหน่อยอันนี้ไม่วิบวับนะภาษาคนสะสมการ์ดแบบผมเนี่ยเขาจะเรียกใบแบบนี้ว่าใบเลเซอร์นะครับตัวนี้จะดูเป็นใบธรรมดานะครับค่าพลังที่ให้มาเนี่ยก็มีทั้งหมด 4,000 BP นะใบต่อไปก็เป็น midoriyaizuku นะครับนี่ค่าพลัง 3,000 บวกอันนี้เริ่มเก่งขึ้นมาละหลังจากที่ได้รับการสืบทอดอัตลักษณ์จากออนใหม่หน้าตาก็จะดูแบบจริงจังมากขึ้นนะครับผมค่าพลังก็เลยมากขึ้นเป็น 3,000 บวก BP ใบต่อไปนี้อันนี้ให้ดูพร้อมๆกัน2ใบเลยนะครับก็คือมิโดริยะเหมือนกันนี่แต่ใบหนึ่งก็จะเป็นใบแบบเลเซอร์วิบวับวิบวับนะครับเห็นไหมครับ น่าสะสมมากนะครับ ส่วนความพิเศษของใบนี้ก็คือมีค่าพลัง 4,000 BP เหมือนกันนี่เท่ากับบาคุโกเลย ถ้าเอามาปะทะกันนี่ไม่รู้เลยนะว่าใครจะแพ้ใครชนะนะ ใบต่อไปนะครับเดานะครับเดาว่าเป็นการ์ด field นะครับผม การ์ด field ก็คือการ์ดสถานที่นะการ์ดสถานที่ ก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่านี่อันมีโลโก้ของโรงเรียน UA อยู่นะครับ My Hero นี่ ก็ประมาณนี้ มาที่การ์ดใบสุดท้ายนะครับการ์ดใบสุดท้ายอันนี้ก็เดาว่าเป็นการ์ด field เหมือนกันการ์ด field ก็คือการ์ดที่จะต้องทำภารกิจ ครับผมให้สำเร็จ นี่ รูปก็จะเป็น รูปของนักเรียนที่ อยู่ในห้อง A นะครับผมแล้วก็เหมือนกำลังจะโฮมรูมกันอยู่นะ เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวการ์ด Union Arena My Hero Academia นะครับก็หลายใบก็ดูน่าสะสมไม่ใช่น้อยนะครับนอกจากจะมีการ์ดใบธรรมดาธรรมดาเอามาให้สู้กันแล้วเนี่ยก็ยังสามารถในแต่ละ deck ก็สามารถที่จะลุ้นนะครับผมการ์ด rare แบบนี้วิบวับวิบวับแบบนี้นะครับผม เอาไปสะสมหรือเอาไปต่อสู้กันได้ซึ่ง คาดว่าใน deck อื่นๆก็น่าจะมีการ์ดลายอื่นๆที่น่าสะสมหรือว่าลวดลายที่มากกว่านี้ซึ่งคุณก็สามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็น villain หรือว่าคุณจะเป็นฮีโร่หรือจะเอา2อย่างนี้มาผสมกันก็ได้เพื่อจะที่จะเอาไปสู้กับเพื่อนจากอนิเมะเรื่องอื่นๆนะครับและสำหรับผู้ที่สนใจนะครับว่าอยากจะรู้วิธีการเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ YouTube วิธีการเล่นไว้ด้านล่างก็ไปลองศึกษากันดูนะครับ ส่วนช่องทางจำหน่ายนะครับผมตอนนี้การ์ดก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าการ์ดนั้นเริ่มวางจำหน่ายไปแล้วเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาครับผมก็วางจำหน่ายตามร้านขายการ์ด Official ทั่วประเทศเลยนะครับและสำหรับคนที่ต้องการข่าวสารนะครับผมของการ์ดUnion Arena นะครับก็สามารถไปได้ที่ กะแฟนเพจ Facebook ครับของไทยแกดเด็ตครับนะครับผมก็ไปดูกันได้ว่า ปัจจุบันมีการ์ดอะไรออกมาใหม่บ้างนะครับเผื่อที่เราจะเอามาผสม deck ของเราเราไปต่อสู้กับเพื่อนเราได้นะครับผมสำหรับครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรนะครับผมก็ขออนุญาตให้ทุกคนช่วยติดตามและ Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด การรีวิวการ์ดในครั้งต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับสมัยบาย